นี้นะครับขอให้น้องๆทุกโรงพักนะครับไปตรวจสอบในลักษณะเดียวกัน นะครับไปตรวจสอบลักษณะเดียวกัน นะครับมันจะได้มีข้อมูลที่มันตรงกัน นะครับเพราะตอนนี้นะครับนำเรียนว่าได้รับความเมตตาจากทางสตจนะครับเกษียณไปแล้ว นะครับแล้วก็ได้รับความเมตตาจากคุณหมอปรีดา ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจปทุมธานีเนี่ยนะครับมาฉีดที่ปทุมธานีทั้งนั้น นะครับแม้แต่ทั้งสปทหนึ่ง นะครับก็มาที่นี่ นะครับก็ได้รับความเมตตาจากคุณหมอปรีดาวันนี้ท่านมาเอง นะครับจำนวนโดสที่เราได้รับมาเนี่ยออฟ เท่าไหร่
ที่ล่าสุดใช่ไหมครับท่าน
ครับ
วันนี้นะครับที่ท่านผู้การได้ประสานจากท่านสำนักงานท่านชิดชอบเนี่ยเราจะได้มาอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย โดสนะครับเท่ากับ แปดร้อย ห้าสิบ นายนะครับเพราะว่าหารสองนะครับแต่
ก็เลยเยอะเนี่ยที่คุณหมอปรีดาเนี่ยทราบนะครับแต่ตอนนี้นะสปทเนี่ยนะได้แล้วแล้วก็หมดแล้ว นะแต่มันจะเหลืออยู่เจ็ดสิบสามคนนะครับเมื่อกี้ผู้การคุยคุยกับพี่แล้ว นะครับเผื่อของพี่เนี่ยจะมีนะครับบุคคลที่จะต้องไปเข้าฉีดอีก นะครับแกก็บอกว่าเอาพี่ยอดเอาไปสามสิบคน นะก็เท่ากับว่าของสปทเนี่ยจะเหลือจริงๆเนี่ยสี่สิบสามคน นะครับก็ฝากนำเรียนท่านผู้การด้วยนะเดี๋ยวพี่จะโทรคุยกัน นะครับ
ขออนุญาต
เชิญครับ
ในเท่าที่ลดจำนวนแล้วจะเหลืออยู่สามร้อยกว่าคน ที่จะมาฉีดในในในของปทุมธานีจังโรงพยาบาลปทุมธานี นะครับ
ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวกันนะครับ
อันนั้นโควต้าของเขาเขาไปว่าเขาเอง
อ่าฮะอ๋อ
แต่ของของผมเนี่ยยังคงตอนนี้นะเวลาเนี้ยหกร้อยยี่สิบเอ็ดคนแน่ๆครับแต่นะครับมันยังมีไอ้ที่ยังไม่ได้ใส่ไปในบัญชี นะฮะก็เดี๋ยวผมก็ใส่เต็มไปนะครับแล้วอาจจะบวกสามสิบของสพท นะครับ
จะมีนำเสนออีกวันหนึ่งเป็นวันศุกร์
นี้
วันศุกร์นี้
อ่ะ
ต้องต้องรีบไหมครับถ้ารีบวันศุกร์นี้ก็ยังได้
สุดยอด นะฮะเอาศุกร์นี้เลยก็ได้
ดีฮะ
นะ
เราต้องเสร็จภายในพฤษภาพี่
ครับเขาให้เสร็จพฤษภาก็มีเวลาพอ ศุกร์นี้นะ ก็วันนี้เป็นการประชุมนะครับบริหารการฉีดนะวัคซีน นะเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็มีนะฮะทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับมีทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลปทุมธานี นะครับแล้วก็หน่วยงานในสังกัดตำรวจภูธรปทุมธานีตลอดจนหน่วยงานที่มีที่ตั้งอยู่ในจังหวัดปทุมธานีเช่นตชดภาคหนึ่ง นะตมปทุมหรือสันติบาลหรือสพฐหนึ่ง นะครับก็ที่ประชุมนะครับก็มีการสรุปจำนวนยอดตำรวจนะครับที่นะฮะสมัครใจนะครับฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็กำหนดวันเวลาสถานที่นะครับที่จะไปฉีดของแต่ละหน่วย นะครับก็ในที่ประชุมนะครับก็มีความเห็นตรงกันว่า นะครับก็ขอให้แยกกันไปฉีดในเบื้องต้นนะครับก็กำหนดแล้วเป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างเวลา เก้าโมงเช้านะครับถึง สี่โมงเย็น นะครับหน่วยงานสังกัดในตำรวจนะครับที่เกี่ยวข้องก็คือตำรวจภูธร ปทุมธานีก็ฉีดที่โรงพยาบาลปทุมธานี นะของสวทหนึ่งก็ไปฉีดที่โรงพยาบาลคลองหลวง นะตชดก็ไปฉีดที่โรงพยาบาลธัญญะ นะครับก็แบ่งเป็นสามโรงพยาบาลนะครับเพื่อให้การฉีดได้ครบถ้วนและรวดเร็วครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ก็ในส่วนของข้าราชการตำรวจเนี่ยนะครับร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สมัครใจฉีดนะครับเนื่องจากเราคำนึงเห็นว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยได้ประโยชน์นะดีกว่าไม่ฉีดก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับว่าให้นะครับไปฉีดวัคซีนกัน นะครับเมื่อท่านมีสิทธิ์แล้วก็ได้รับการเรียกหรือว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ไปฉีดนะครับก็มันเป็นเรื่องของตัวท่านเองนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันเพื่อส่วนรวม นะครับไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวนะครับทำเพื่อคนที่คุณรักนะครับที่อยู่รอบตัวท่านฉีดแล้วมีภูมิแล้วคนที่อยู่รอบตัวท่านก็จะปลอดภัยไปด้วยก็วิงวอนนะครับขอให้ไปฉีดวัคซีนกันนะครับเพื่อนาความร่มเย็นเพื่อความเป็นอันหนึ่งเดียวกันของประเทศไทยในการควบคุมนะครับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เราจะก้าวผ่านไปด้วยกันครับก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะรวมไปถึงข้าราชการตำรวจภาคเอกชนส่วนราชการนะครับในการไปร่วมกันบริจาคเลือด นะครับที่โรงพยาบาลปทุมธานีหรือโรงพยาบาลที่เขารับบริจาคนะครับเพื่อนะครับนำเลือดที่ได้มาเนี่ยนะครับมาใช้ในการ ตรวจรักษานะครับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีความจำเป็นและต้องการเลือดนะครับทุกกรุ๊ปทุกหมู่นะครับโลหิตนะสามารถทำได้นอกเหนือจากเป็นการทำบุญเพื่อนะครับประชาชนส่วนรวมแล้วนะครับก็ยังทำให้สุขภาพของตัวเองเนี่ยดีขึ้นด้วยครับการบริจาคเลือดมามีประโยชน์นะทั้งผู้อื่นและตัวเองครับ